สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมจ่าโท Speed rocker นะครับผมวันนี้เราจะมาทำ ประชาสัมพันธ์ X วันว่าง EP ที่ร้าน 80 นะครับผม
หืม
EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะครับคือ วันว่างกับประชาสัมพันธ์นี่คือเราเจอทำเยอะจนเราจำไม่ได้แล้วว่ามัน EP ที่เท่าไหร่ นะครับผมก็วันนี้จะพามาอัปเดตสตูดิโอของพี่เมนนะครับป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตากล้องลุก
อืม เอ้ยลุกไม่ไหวอะแก่แล้ว
อย่าแล้วอย่าแล้ว ก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นฝั่งที่เมื่อก่อนเนี้ยมันจะมีโต๊ะตัวหนึ่งคือไม่รู้มันไปไหนแล้ว
อยู่ในครัวไง
เอาไม่รู้ก็คือจะเป็นวางอันนี้ก็คือเจาะกำแพงแล้วก็ติดเป็นเราเตอร์แบบเนี้ยแต่อันนี้คือข้อเสียของมันคือมันอยู่ติดกำแพงแล้วมันไม่ได้อยู่ตรงหน้าต่างแบบเมื่อก่อน
อืม อืม
สัญญาณมันอาจจะรับได้ไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนแต่มันก็โอเค แล้วก็มีอันนี้จะมีแบบเปลี่ยนฝั่งโปสเตอร์นิดหน่อย ก็คือจะเป็นด้านนี้ขออนุญาตนะครับผมพาไปดูด้านนี้
อืม
นี่นะครับผมเป็นหมีเท็ดดี้ที่เรา เสียงใครนะมามิงวะ
เนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้
เสียงคนนี้เลย
น้องซินดี้น้องซินดี้
รักนะครับ จุบุจุบุจิบิจิบิ
เอ็มครับ
เดินบทกู
ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นรูปทหารเก่าเลยเมื่อก่อนนี้
อืม
แล้วก็อันนี้คือทีเด็ดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะต่างๆนานาเดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาเอาภาพมาลงให้เยอะกว่านี้ก็เดี๋ยวรอให้พี่แมนเขาเขียนตั้งตัวอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาลงมาเพื่อเซ็นลายเซ็นของเราทั้งคู่นะโปสเตอร์นี้จะเป็นโปสเตอร์เดียวแล้วโปสเตอร์สุดท้ายของนี้ไม่เกี่ยวกับพื้นหลังนะครับพื้นหลังคือจะเป็นตัว
อืม
อันนั้นคือมันเป็นภาพอันนั้นภาพพื้นหลังจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นภาพโปรไฟล์เราก็คือเราจะใช้นะตลอดเลยนะครับผมก็
ไม่เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนแล้ว
จะ ไม่เปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยวค่อยลงก็ได้เดี๋ยวค่อยลงก็ได้ เดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลง
ค่อยลงค่อยลง
ไป
ก็โมเดลเราก็จะทำการจัดสรรใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะมีตัวที่เพิ่มมาบางตัวนะพวกมุสตันพวกอะไรคือจะเพิ่มมานิดๆหน่อยๆ
อือฮึ
แล้วก็อันนี้จะเป็นชั้นที่2ชั้น 3ไม่ต้องไปดูนะครับ
ก็ ขี้เกียจ
อันก็จะเป็น
อนิเมะนี่
อันนี้งานแรกเลยผมจำได้นะงานแรกอันนี้งาน 2
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็งาน3คือต้องขออภัยจริงๆคือ
ในอนาคตในอนาคต
อาจจะเป็นในอนาคตอันนี้ก็จะเป็นที่การ์ด
อือฮึ
เอาไปทำสมุดคลังแสงได้นะเนี่ย ไอ้การ์ดพวกนี้ผมมีหมดทุกใบเลยนะ
หาบาราอัมใส่อยู่
อันนี้คืออะไร ภาคพิเศษเหรอ
นิยายนิยาย
อ๋อนี่เป็นภาคนิยาย นี่นะครับผมภาครถไฟสู่ไม่นานภาคนิยาย
โดนัท
เป็นภาคโดนัทนะครับ
<laughs>
ก็จะมีต่างๆแล้วนะครับ
ขายประกัน
ก็จะเป็นตัวที่แบบ
ไอ้พวกเนี้ยน่ารัก
ที่เราทำมาอันนี้ก็เป็นยูกิโจโจ้แล้วก็ฮาร์รี่นะครับผม นะครับ
โง่ข้างในข้างในข้างใน
เป็นอมองกุสนะครับผม
ข้างในข้างในมีไรเดอร์สองตัว
มานะครับผมก็เดี๋ยวจะขอเอาของมาวางตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะมาดูเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็มาเซ็นทีละคนนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปกันเลย เอาละผมตอนนี้ก็ได้เอาภาพลงมานะมันเป็นการใช้เวลายากสักนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ยังจะสีอะไรยังสีแดงมาเลยเอาสีแดง
อืม
นี่นะครับผมก็จะเป็นความจริงอ่ะผมกะจะเอาเขียนข้างในแต่ว่าคือทางร้านที่เราไปสั่งทำมันคือเขาติดเทปมาให้อย่างดีเลยผมก็เลยไม่อยากที่จะทำลายจิตใจเขานะก็เลยแบบเซ็นก็จบแล้วกันพอเดี๋ยวเราเปลี่ยนกรอบใหม่อะไรใหม่ก็เดี๋ยวเราค่อยเซ็นใหม่เอาอันนี้คือเขาทำเฉดสีให้มันไม่เหมือนกับของจริงนะเขาทำให้เฟดสีเนี่ยมันเฟดลงเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นภาพใหญ่แล้วภาพใหญ่ถ้าเกิดจะทำสีให้มันเข้มเนี่ยคือมันแพง
อืม อืม อืม
แล้วร้านเขาทำได้ ดีสุดแค่นี้นะครับผมเพราะอันนี้แต่ว่าอันนี้คือมันเป็นราคาที่แพงที่สุดในร้านแล้วอันนี้
อืม
คือเกือบเกือบพันอันนี้คือแพงที่สุดในร้านแล้วนะคือถ้าเกิดเทียบกับในกรุงเทพอ่ะคือเขาทำให้ได้ดีกว่านี้แต่ว่ามันเราไม่สามารถที่จะแบบ ไปนั้นได้เพราะว่าหนึ่งเลยคือถ้าเกิดผมไปสั่งทำเนี้ยแล้วผมเอาไว้บ้านผมเนี้ยแล้วผมก็ต้องส่งมาให้พี่แมนแล้วอย่างส่งมาให้พี่แมนเนี่ยผมไม่รู้ว่าขนส่งเขาจะทำกระจกแตกหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ไงเดี๋ยวผมขอเซ็นของผมก็แล้วกัน นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลายเซ็นผมที่ใช้อยู่ทุกวันนะจะเป็นตัวนี้
อืม อืม อืม
ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีแบบยิ้มนิดหน่อยแล้วก็อันนี้ของพี่แมนนะครับ
ตัว M แล้วก็ SPRK
นี่นะครับผม เนี่ยอันนี้ก็คือบอกจุดประสงค์หลักเลยคือเดี๋ยวผมจะพาดู เดี๋ยวพาพี่ใหญ่ไปด้วยตอนแรกเลยนะครับผมช่องเรานะฮะใช้เป็นตัวนี้
ตัวแรกเลย
เป็นคือตัวแรกเลยคือจะเป็นตัวนี้นะครับผม
อืม
อันนี้เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
อือฮึ
แล้วก็มาเป็นตัวนี้อันนี้ก็คือจะเป็นช่องของน้องมิกนะครับผมก็คือไอ้มิกนั่นแหละจะเป็นตัวนี้นะครับผม
ไข่นรก
เป็นช่องไข่สวรรค์นะครับผม
อ๋อไม่ใช่ไข่นรกอะ
ไข่สวรรค์แล้วก็เราจะใช้เป็นตัวนี้ตัวนี้คือเป็นตัว gen เป็น
หนึ่ง
SPRK Speed Rocker gen 1 gen แรกเลยที่ยังมีคำว่า gaming อยู่
อืม
อันนี้จะเป็นตัว gaming ก่อนนะครับจะเป็น Speed Rocker Gaming ก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็น
อืม
Speed Rocker X กับ Minimize
อืม
ก็คือจะเป็นพี่อาร์มอันนี้ตอนนี้ก็คือแยกกันทำไปแล้วครับผมแล้วก็จะมาเป็นตัวนี้
อืม อืม
ตัวเนี้ยคือเหลือผมแค่เหลือแค่ผมกับพี่แม่แล้ว
ทดลองอันเนี้ย
ก็คือจะเป็นลิฟ PA อะไรพวกนั้นก็คือจะแบบแตกแยกกันไปแล้ว
อืม
แล้วก็จะมาเป็นตัวนี้นะครับผม
อือฮึ
พอเราทำตัวนี้ปุ๊บเราก็ทำโปรเจกต์ใหญ่ที่ทุกคนต่างขอมาคือตัวนี้ครับผม โปรเจกต์เขาปลาร้านะครับผม
ข้าวปลาร้า ก็มีให้ดูอยู่
พอเขาปลาร้าเสร็จปุ๊บเราก็ทำมือปืนภาคแรกเลยอ่ะใช่ภาคนี้ป่ะหรือภาคนี้
ก็อันนี้ก่อนนี้เนี่ยอันนี้
ภาคนี้ก่อนใช่ป่ะ แล้วก็มาทำภาครีเมค
อือฮึ
อันนี้คือภาคที่มิกแล้วก็ ตนะพาไปเที่ยวนะครับผม
แม่นแล้ว
นะครับผมแล้วก็จะเป็นพี่ใหญ่
ส่วนอันนี้ก็คือ
อันนี้ก็คือเป็นพี่ใหญ่เลย
จะเป็น รูปประวัติศาสตร์
ใส่มันง่ายแต่ถอดระยะแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำภาพเป็นพื้นหลังผมจะไปบันทึกรูปพื้นหลังมาแล้วก็ไล่แปะไล่แปะแล้วก็งานต่างๆเดี๋ยวมันจะมีเยอะกว่านี้นะฮะแน่นอนนะฮะว่าเร็วๆนี้จะได้เห็นภาพงานต่างๆอยากจะเป็นเกมคอนโซลใหม่ก็คือจะมี Play 2 กับNintendo ที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวเราก็จะมาแปะว่าเพราะว่าเราเคยทำมาแล้วนะครับผม
อือฮึ
แล้วต่างๆประมาณนี้ก็แบบ ให้มันแบบช่องเราอาจจะเป็นช่องที่ไม่ได้ดังมากแล้วก็ช่องที่แบบไม่ได้รวยมากนะครับผมแต่ก็พยายามทำทุกอย่างพยายามจะเอาเงินส่วนตัวของเราทุกคนเนี่ยคือแบบ มาเพื่อทำให้ทุกคนได้ดูแบบตามที่เราขอผมพูดตรงๆเลยก็คือไอ้
อืม
Nintendo ที่เราทำกันเนี่ยแล้วที่มันไม่ได้ประสบความสำเร็จมากแต่มันก็แบบโอเคมันก็บูมมันก็ปังอ่ะ เราก็ยอมรับว่ามันก็ไม่ใช่เครื่องเล่นที่แบบบาท100 200อ่ะมันก็เป็นเครื่องเล่นหลักหมื่นนะครับ Nintendo ที่เราซื้อเป็น Nintendo หลักหมื่นนะครับผมซื้อเป็นตัว
อือฮึ
Limited เป็นตัว X กับ Pokemon Scarlet Violet มันก็เลยจะเป็นตัวที่แบบแพงขึ้นมาหน่อยนึง
อือฮึ
นะครับผมแล้วมันเป็นจอ LED เป็น จอ OLED ด้วย OLED ด้วยมันก็จะแบบแพงขึ้นไปอีกนะครับผมก็จะ
อือฮึ
ขออนุญาตตั้งกล้องใหม่อีกรอบนึงกันเดี๋ยวผมจะมา พูดประชาสัมพันธ์หลังจากที่เราเป็นช่วงวันว่างเสร็จแล้วเนี่ยช่วงปิดท้ายของเราก็วันนี้ก็จะเป็นช่วงประชาสัมพันธ์เดี๋ยวเราจะไปพบกับช่วงประชาสัมพันธ์กันต่อจากนี้เราก็จะมีดราม่าอาจจะอะไรนิดหน่อยนึงเราก็ยอมรับในสิ่งที่เราทำนะครับผมแต่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่นะครับผมไปเดี๋ยวไปจัดตากล้องแล้วเดี๋ยวไปทำประชาสัมพันธ์กันไป
เป๊ะ
คุณผู้ชมนะฮะก็อยู่ในช่วงประชาสัมพันธ์นะครับผม
อือฮึ
คลิปนี้อาจจะยาวนิดหน่อยนะครับแต่ก็แบบ
อืม
นานๆทีจะได้เจอกัน
อืม
เราทำคลิปนานๆหน่อยก็ สิ่งที่ผมจะต้องพูดต่อจากนี้เลยอาจจะเป็นเรื่องที่ทุกคนต้อง ถดถอยอาจจะเป็นเรื่องที่แบบต้องเป็นเรื่องที่เสียใจกันนะครับผมก็คือ
อืม
เราจะทำการยุบโปรเจกต์โปเกมอน Scarlet ทิ้งนะครับผมอันนี้คือมันด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเลยนะครับด้วยการที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ประสานมันไม่มีความสัมพันธ์กับปัจจุบันนะครับผม
อือฮึ
ก็คือ ตอนที่ผมอัดคลิปล่าสุดไปเนี่ยคลิปไฟล์มันเสียไฟล์มันขึ้นแบบเป็นเส้นๆขีดๆแล้วมันไม่สามารถแบบ เอาลงได้จริงๆนะครับแล้วคือเนื้อเรื่องมันไปไกลมาก
อืม
EP 2 คือผมแคสเกือบชั่วโมงอะครับผม
อือฮึ
แล้วคือมันไปไกลมากแล้วผมก็ไม่สามารถทำที่แบบให้มันปฏิบัติต่อแต่ว่าผมอาจจะทำคลิป รีวิว shiny หรืออะไรเงี้ยหรือแบบที่มันแบบ ที่มันอะไรที่แบบโชว์ตัวอะไรเงี้ยคือแบบอันนั้นผมอาจจะทำถ่ายให้เห็นได้ว่า
อือฮึ
พัฒนาการของตัว ผมเนี่ยมันถึงขนาดไหนแล้ว
อือฮึ
ส่วนเรื่องดีเรื่องต่อไปนะผมโหเป็นเรื่องที่แบบว่าทุกคนอาจจะแบบยิ้มหุบยิ้มไม่ได้เลยก็ว่าได้นะครับผมก็คือเราจะทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่มาแทนนะผม
อือฮึ
ประมาณโดยรวมประมาณ5โปรเจกต์โดยรวมนะ
อืม
ก็มีหนึ่งจะมีเกม ARK
อืม
สองเลยจะเป็นเกมMarvel Super Hero
อือฮึเอาใจซูเปอร์ฮีโร่ไปเลย
ใช่3นี่ก็จะเป็นLego Harry Potter
อืม
ส่วน 4
ใครไม่มีจมูก
ส่วน4นี่คือจะเป็นเกมJurassic World Evolution
อืม
เป็นเกมทำฟาร์มไดโนเสาร์
อืม
นะครับผมและเกมที่5นะครับผมก็อาจจะเป็นเกมที่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เคยคุ้นเคยเลยแต่เกมนี้ผมอยากให้พี่แมนเขาอัดลงมากแล้วเป็นเกมที่พี่แมนเรียกได้ว่า เล่นกับผมมาตั้งแต่เด็กๆนั่นก็คือ Lego Indiana Jones แล้วผมจะสร้างไฟล์สร้างอะไรไว้พี่แมนแล้วก็รอให้พี่แมนไปอัดอย่างเดียวก็คือทุกอย่างมันจะแบบโอเคลงตัว
อือฮึ
แต่ก็แบบ
แต่เร็วๆนี้แหละตอนนี้ก็
เร็วๆนี้นะครับผมก็สำหรับคนที่เข้ามาติดตามใหม่หรืออะไรก็ต้องขอขอบคุณจริงนะครับผมที่แบบโอ้โหเข้ามาดูกันอย่างล้นหลามนะครับผม
อื ม อลังการ
เราจะทำหลายๆเกมให้ทุกคนเนี่ยแบบได้ตื่นตาได้เห็นได้สัมผัสในสิ่งหลายๆอย่างที่มันแบบแตกตาแตกตื่นกันไป
แต่ตอนนี้ก็เห็นอยู่แล้วนี่โปรเจกต์หนึ่งเลโก้เนี่ยที่ลงไป2 EP นี่ไง
อ๋อ Lego Jurassic World
อืม
แล้วก็ Kamen Rider อันนี้ก็เป็นเกมคอนโซลของ Play 2 เหมือนกันนะ
อืม
แล้ว Indiana Jones อ่ะ Lego Indiana Jones มันจะเป็นเกมคอนโซลของ Play 2 นะครับเดี๋ยวผมจะบอกพี่แมนแล้วเดี๋ยวผมจะสอนพี่แมนว่าเล่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าหลักๆเลยคือพี่แมนเขาก็ใช้แอปเป็นอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
เดี๋ยวผมแค่โหลดมาแล้วก็เดี๋ยวทำให้โอเค
อืม
เดี๋ยวประมาณนั้น
ตอนนี้ที่ดูก็มี2โปรเจกต์นี้แหละ
ส่วน ใช่ครับผมตอนนี้ก็ที่แบบส่วนโปรเจกต์ Scarlet นะฮะผมต้องขออภัยจริงๆนะฮะเราจะไม่ได้เห็นเนื้อเรื่องหลักนะแต่ว่าเราจะได้เห็นการจับโปเกมอนหรือการแบบ โชว์ตัวแบบเป็นตัวใหม่ๆอะไรเงี้ยตัว gen ใหม่ๆผมก็อาจจะแบบจับแล้วก็อาจจะมาแบบโชว์ให้ทุกคนเห็นอะไรประมาณนี้ก็จะมีนะครับผม
อืม อืม
ส่วนดาบพิฆาตอสูรผมซื้อมาแล้วแล้วก็เล่นจบไปแล้ว
อืม อืม
อาจจะมาเล่นแบบเป็นโหมดต่อสู้ให้ทุกคนได้ดูอาจจะนะอาจจะก็รอดูกันไปรอลุ้นกันไป
อืม อืม รอดูกันไปเยอะบอ
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากไม่มีอะไรมากเลยนอกจากการที่เรามาทำคลิปต่างๆแล้วก็มาบอกต่างๆแล้วก็มารีวิวต่างๆให้ดูทุกวันนี้ก็ รู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ลงตัวขึ้น
มีดราม่านิดนึงกิมกี้
อาจจะมีดราม่าเรื่องการยุบโปรเจกต์
อืม
ทิ้งไปดื้อๆหรือก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการที่เราเรียกได้ว่าแบบ การที่เรา คาดหวังกับบางสิ่งบางอย่างให้ภาพมันโอเคกว่านี้ให้ภาพมันดูดีกว่านี้แต่ว่า
อืม
มันก็ไม่สามารถทำได้จริงๆนะครับผมเพราะเนื่องด้วยคือเรามีงบจำกัด
อืม
หลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับ
อืม
โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย